สวัสดีเพื่อนชาวรูนมิดการ์ดใน Ragnarok Origin ทุกคนครับ ในช่วงของการวิเคราะห์ชุดกาชาวันนี้ ผมจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับชุดเซต Castle Phantom ซึ่งเป็นเซตที่หลายๆคนเนี่ยน่าจะรอคอยนะครับ เพราะนอกจากจะมีดีไซน์สุดเท่แล้ว ก็ยังมาพร้อมกับออปชันสุดพิเศษ แต่จะมีอะไรบ้างนั้น เรามาติดตามรับชมไปพร้อมๆกันได้ ในคลิปนี้เลยครับ เติมแบบใครก็คงจะไม่สะดวกใจเท่าซื้อบัตรไปเติมเอง ผม MARK BREAKER ขอแนะนำให้รู้จักร้าน CGC Thailand บริการขายบัตรเติมเกม ไม่ว่าจะเป็น Razer Gold Unipin และอื่นๆอีกมากมาย ยิ่งซื้อไปสต็อกเยอะยิ่งได้ราคาดี ลูกค้าประจำลดเพิ่มได้อีก ทำรายการผ่านระบบอัตโนมัติด้วยตัวเองง่ายๆ ตลอด 24 ชั่วโมง และไม่ต้องกลัวว่าจะทำไม่เป็นเพราะว่ามีแอดมินคอย support สำหรับพ่อค้าแม่ค้าร้านเติมเกม หรือผู้เล่นที่ต้องการเติมแพ็คใหญ่เป็นจำนวนมาก ต้องที่ร้าน CGC Thailand เท่านั้น สนใจใช้บริการหรือดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage CGC Thailand หรือเว็บไซต์ www.cgcthailand.com โดยสำหรับแฟชั่นเซ็ต Castle Phantom นี้นะครับจะประกอบไปด้วยแฟชั่น 4 ส่วนด้วยกันครับ นั่นก็คือส่วนหมวก ส่วนหน้า ส่วนชุด แล้วก็ส่วนหลัง ทีนี้นะครับเรามาเจาะลึกรายละเอียดแฟชั่นในแต่ละส่วนกัน เริ่มต้นกันที่ส่วนแรกนะครับ นั่นก็คือ Crimson Horn ครับ โดยสำหรับในส่วนนี้นะครับจะมีความสามารถในการเพิ่ม PDEF หรือว่าพลังป้องกันกายภาพนะครับเป็นจำนวน 16 หน่วย เพิ่ม VIT เป็นจำนวน 3 หน่วย ASPD หรือว่าความเร็วในการโจมตี 3%อีกทั้งนะครับก็ยังมีความสามารถในการลด damage ที่ได้รับจาก monster ประเภท Demon ลงเป็นจำนวน 10%แล้วก็ monster ประเภท Angel ลงนะครับเป็นจำนวน 5%ด้วยกัน ซึ่งส่วนตัวผมนะครับ Crimson Horn เนี่ยค่อนข้างที่จะเฉยๆครับ ไม่ได้มีอะไรที่โดดเด่นเป็นพิเศษ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับสำหรับบางสายอาชีพ ที่จะต้องมีทั้งค่า VIT ไปเพิ่มในส่วนของพลังป้องกัน แล้วก็พลังชีวิต แล้วก็ ASPD ที่ช่วยเพิ่มความเร็วในการโจมตีเนี่ยก็อาจจะน่าใช้งานบ้างนะครับ อย่างเช่น Lord Knight สาย Sturdy Strike แล้วก็อาชีพที่จะเข้ามาในอนาคตนะครับอย่าง Paladin สายแลกเลือด หรือว่าสาย Concentrate Pierce เป็นต้นครับ มาต่อกันที่แฟชั่นส่วนที่ 2 นะครับ นั่นก็คือส่วนหน้าครับ ที่มีชื่อว่า Block Hard Face โดยสำหรับออปชันนะครับของแฟชั่นชิ้นนี้เนี่ยก็จะมี PDEF นะครับหรือว่าพลังป้องกันกายภาพเป็นจำนวน 16 หน่วย เพิ่ม INT นะครับเป็นจำนวน 5 หน่วย สามารถที่จะสร้างความเสียหายกับมอนสเตอร์ประเภท Demi Human เนี่ยได้รุนแรงเพิ่มมากยิ่งขึ้น 4%แล้วก็ได้รับความเสียหายจากมอนสเตอร์ประเภท Demi Human ลดลงเป็นจำนวน 4%ด้วยกัน เราจะเห็นได้ว่าแฟชั่นชิ้นนี้เนี่ยเหมือนถูกออกแบบมาสำหรับใครที่ชื่นชอบการ PVP หรือว่าการสู้กับผู้เล่นด้วยกันโดยเฉพาะนะครับ แต่ก็อย่าลืมนะครับว่าส่วนหน้าเนี่ยยังมีอีกหลาย ๆ ชิ้นก่อนหน้านี้ที่น่าสนใจครับ ไม่ว่าจะเป็น Gift of Luna ที่ยังคงเหมาะสำหรับสายตีไวเป็นพิเศษอยู่ รวมไปถึง Plum Goggle นะครับสำหรับใครที่อยากได้แฟชั่นสักหนึ่งชิ้นที่สามารถไปได้ในทุก ๆ โหมดนะครับก็จะยังคงตอบโจทย์กว่า Block Hard Face อยู่ดีครับ แล้วก็มาถึงส่วนที่ผมคิดว่าน่าจะดีที่สุดในตู้นี้แล้วนะครับ นั่นก็คือส่วนชุดนั่นเองครับ Castle Phantom นี้นะครับมีความสามารถในการเพิ่ม PATK แล้วก็ MATK นะครับอย่างละ 3%ช่วยเพิ่ม All Attribute นะครับอย่างละ 2 หน่วย ช่วยเพิ่ม Max HP เป็นจำนวน 5%อีกทั้งนะครับก็ยังได้รับความเสียหายจากพวกบอสเนี่ยลดลงอีกด้วยเป็นจำนวน 5%สุดท้ายนะครับก็คือช่วยลด damage กายภาพ แล้วก็ damage เวทที่ได้รับลงอย่างละ 2%ครับเราจะเห็นได้ว่าชุดนี้เนี่ยมีความสามารถที่น่าสนใจหลายอย่างเลยครับ ซึ่งนอกจากจะช่วยเพิ่มในเรื่องของ damage แล้ว ก็ยังทำให้ตัวละครของเราเนี่ยสามารถที่จะยืนรับ damage ได้ดีมากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะเมื่อเอาไปสู้กับพวกบอสนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเราจะเห็นได้ว่าด้วย option หลาย ๆ อย่างเนี่ยมันก็จะไปคล้ายคลึงกับชุดที่มีมาก่อนหน้านี้ 2 ชุดด้วยกัน โดยสำหรับชุดแรกนะครับเป็นชุดกาชาที่เข้ามาก่อนหน้านี้อย่าง Autumn Leaf นะครับที่มีการเพิ่มในส่วนของ PATK แล้วก็ MATK ที่ 3%เหมือนกันนะครับแต่จะมีข้อแตกต่างกันในเรื่องของการที่จะทำให้ตัวละครของเราเนี่ยถึกได้เพิ่มมากยิ่งขึ้นครับ โดยในส่วนของ Autumn Leaf นะครับก็จะช่วยเพิ่มในส่วนของ PDEF นะครับเป็นจำนวน 16 หน่วย และการที่สามารถ Auto Cash Assumptio ได้เนี่ยก็จะช่วยเพิ่ม PDEF แล้วก็ MDEF ของอุปกรณ์เนี่ยขึ้นมาได้สูงสุดถึง 65%ด้วยกันครับ แต่โดยภาพรวมแล้วนะครับส่วนตัวเนี่ยผมยังรู้สึกว่าชุด Castle Phantom เนี่ยสามารถที่จะทำให้ตัวละครของเรานั้นยืนรับ damage ได้ดีกว่าครับ เพราะนอกจากจะช่วยเพิ่ม All Attribute แล้วก็เพิ่มค่า Max HP เพิ่มเติมให้แล้ว ก็ยังมีความสามารถในการลด damage กายภาพ แล้วก็ damage เวทลงให้ได้อีกด้วย ทีนี้นะครับมันมีสิ่งที่เชื่อดเฉือนกันอยู่หนึ่งอย่างครับ นั่นก็คือความสามารถจากการลด damage ที่ได้รับลงจาก monster ขนาดใหญ่จากชุด Autumn Leaf นะครับ ซึ่ง monster ขนาดใหญ่เนี่ยอย่างที่เรารู้กันครับว่าในช่วงกลางถึง late game เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยบอสก็จะเป็นขนาดใหญ่ทั้งหมดเลย แต่นอกเหนือจากพวกบอสแล้วนะครับเรายังสามารถที่จะเอาไปใช้ลด damage จากพวก monster ทั่วไป ในเวลาที่เราจะต้องไปฟาร์ม monster ขนาดใหญ่เป็นต้นครับ ในขณะที่ชุด Castle Phantom นี้นะครับจะช่วยลด damage จาก monster ประเภทบอสซึ่งนั่นเท่ากับว่าต่อให้บอสตัวนั้นนะครับจะไม่ได้เป็นขนาดใหญ่ ก็สามารถที่จะช่วยลด damage ได้ แต่ก็อย่าลืมนะครับว่าเราเนี่ยไม่ได้อยู่กับการสู้กับบอสตลอดเวลานะครับอย่างเช่นการฟาร์มหรือว่าการลงดันต่างๆเนี่ยเราก็มักจะเจอ monster เป็นส่วนใหญ่ เอาเป็นว่าหากใครนะครับที่มีชุด Autumn Leaf อยู่แล้วเนี่ยส่วนตัวผมรู้สึกว่าอาจจะไม่ต้องมีชุด Castle Phantom เพิ่มก็ได้นะครับแต่หากใครที่ยังไม่มีทั้ง 2 ชุดนี้เลย และจะต้องเลือกเพียงแค่ชุดใดชุดหนึ่งเท่านั้น ผมก็เชียร์ให้เลือกเป็น Castle Phantom ครับ ส่วนอีกหนึ่งชุดนะครับที่จะเอามาเปรียบเทียบขอย้อนกลับไปตู้กาชาแรกเลยครับ นั่นก็คือ Plum Soda นั่นเอง โดยสำหรับชุดนี้นะครับจะช่วยเพิ่ม PATK แล้วก็ MATK แบบเป็นหน่วยเนี่ยมาให้เลยนะครับอย่างละ 25 หน่วยด้วยกัน แล้วก็ช่วยเพิ่ม P damage แล้วก็ M damage นะครับอย่างละ 7.5% อีกทั้งก็ยังจะช่วยเพิ่ม all attribute นะครับอย่างละ 1 หน่วย ซึ่งหากเทียบกับ Castle Phantom แล้วนะครับก็มีหลาย ๆ ส่วนที่เหมือนกันครับ อย่างเช่นการเพิ่ม PATK แล้วก็ MATK นะครับแต่จะเปลี่ยนจากการเพิ่มเป็นหน่วยมาเป็นแบบเปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้นะครับก็ยังเพิ่มในส่วนของ all attribute เหมือนกัน แต่ว่าชุด Castle Phantom เนี่ยก็จะเพิ่มให้มากกว่านะครับที่อย่างละ 2 หน่วย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผมว่าสิ่งที่ทุกคนสงสัยเนี่ยก็คือการที่ได้ PATK หรือว่า MATK แบบเป็นหน่วย แล้วก็ได้ P damage แล้วก็ M damage ติดมาด้วยเนี่ยหากเทียบกับ PATK แล้วก็ MATK เป็นเปอร์เซ็นต์นั้น ส่วนไหนเนี่ยจะช่วยเพิ่ม damage ได้ดีกว่ากันนะครับคิดง่ายๆแบบนี้เลยครับว่าถ้าการที่คุณได้ PATK หรือว่า MATK เป็นจำนวน 3%ซึ่งหากไปคำนวณกับ PATK หรือว่า Base MATK ที่เรามีอยู่ในตอนนี้ และเพิ่มขึ้นมามากกว่า 100 หน่วย บวกกับการที่ตัวละครของคุณนั้นเป็นสายที่เน้นโจมตีปกตินะครับ ชุด Castle Phantom เนี่ยก็อาจจะตอบโจทย์กว่า แต่สำหรับใครนะครับที่ลองคำนวณดูแล้วการได้ PATK หรือว่า MATK มาเป็นจำนวน 3%เนี่ยก็ช่วยบวกในส่วนของ Base ATK หรือว่า MATK เนี่ยไม่เยอะเท่าไหร่ และตัวละครหลักของเราเนี่ยก็เป็นสายเน้นใช้ skill นะครับ ส่วนตัวนะครับผมก็รู้สึกว่าชุด Plum Soda นะครับก็อาจจะยังคงใช้งานได้ดีอยู่ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็มี 1 อย่างเลยครับที่ชุด Plum Soda เนี่ยไม่สามารถที่จะสู้ชุด Castle Phantom ได้ นั่นก็คือในเรื่องของการทำให้ตัวละครนั้นยืนรับ damage ได้ดีเพิ่มมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ แล้วก็มาถึงแฟชั่นชิ้นสุดท้ายนะครับที่น่าจะมีคนอยากได้เยอะที่สุดเลย เพราะว่านอกจากจะเท่แล้วก็ยังมีเอฟเฟกต์สุดอลังการอีกด้วยนะครับ นั่นก็คือ Cursed Scythe นั่นเองครับ โดยสำหรับแฟชั่นชิ้นนี้นะครับก็มีความสามารถในการเพิ่ม PDEF ครับเป็นจำนวน 16 หน่วย เพิ่ม AGI นะครับเป็นจำนวน 3 หน่วย ช่วยลดโอกาสในการติดสถานะ Darkness ลงนะครับเป็นจำนวน 10%สามารถที่จะสร้างความเสียหายกับ monster ประเภท Demon แล้วก็ Undead นะครับได้รุนแรงเพิ่มมากยิ่งขึ้นเป็นจำนวน 5%ลด damage ที่ได้รับนะครับจาก monster ประเภท Angel ลงนะครับเป็นจำนวน 5%แล้วก็ความสามารถสุดท้ายเลยนะครับเมื่อใช้ skill โจมตีศัตรูนะครับมีโอกาส 5%ด้วยกันครับที่จะสร้างความเสียหายกับ monster ประเภท Demon แล้วก็ Undead เนี่ยได้รุนแรงเพิ่มมากยิ่งขึ้นเป็นจำนวน 8%มี cooldown อยู่ที่ 15 วินาทีนะครับซึ่งจุดเด่นหลักๆของแฟชั่นชิ้นนี้เลยเนี่ยนั่นก็คือการสร้างความเสียหายกับ monster หรือว่าบอสประเภท Demon แล้วก็ Undead นั่นเองครับซึ่งจริงๆแล้วนะครับหากใครที่ดูวิเคราะห์ชุดกาชาของแฟชั่นตู้ก่อนหน้าอย่าง Autumn Leaf มาเนี่ยผมเคยบอกไว้นะครับว่า monster แล้วก็บอสโดยเฉพาะพวกบอสเลยนะครับเผ่า Demon แล้วก็ Undead เนี่ยมีค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรครับในช่วงต้นเกมเนี่ยอาจจะไม่เห็นสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าในช่วงกลางถึง late game โดยเฉพาะช่วงที่อัปเดต map กาดเฮมมาแล้วนะครับจะมี monster แล้วก็บอสเผ่านี้เยอะมากๆนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูกันครับเราจะเห็นได้ว่า monster ประเภท Demon แล้วก็ Undead เนี่ยมีค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรเลยนะครับโดยเฉพาะเลเวลในช่วง 60 เป็นต้นไป และถ้าสังเกตดีๆนะครับเราจะเห็นได้ว่ามี mini boss รวมไปถึงบอสเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควร ดังนั้นนะครับหากใครที่เป็นสายล่า mini boss แล้วก็สายล่าบอสอยู่แล้วเนี่ยการที่มีเคียว Cursed Scythe นี้ติดตัวไว้เนี่ยก็น่าจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างดี แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับกว่าจะได้หยิบมาใช้งานได้อย่างจริงจังเนี่ยก็จะต้องเข้าสู่ช่วงกลางถึง late game นะครับ โดยภาพรวมแล้วนะครับสำหรับแฟชั่นเซ็ต Castle Phantom นี้เนี่ยส่วนที่น่าสนใจที่สุดสำหรับผมก็จะเป็นส่วนชุด แล้วก็ส่วนหลังนั่นเองครับ ส่วนใครนะครับที่เป็นสาย PVP เนี่ยจะเปิดหาส่วนหน้ามาใช้งานด้วยก็ได้ แต่นอกเหนือจากนี้แล้วเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับความชอบแล้วก็งบประมาณของแต่ละคนนะครับ และนี่นะครับก็เป็นทั้งหมดของการวิเคราะห์ตู้กาชาเข้าใหม่นะครับนั่นก็คือแฟชั่นเซ็ต Castle Phantom นั่นเอง ชอบชิ้นไหนหรือว่าได้ชิ้นไหนมาแล้ว มีประสบการณ์การใช้งานที่น่าสนใจยังไงเนี่ยก็สามารถที่จะมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้เลย และสำหรับวันนี้ครับผม MARK Breaker Gamer ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ